สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับก็ไพ่โดยภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันย์นั้นค่อนข้างดูมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพลิกฟื้นกลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสังเกตได้จากไพ่เนี่ยมีไพ่ที่ดีขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะมีโอกาสดีๆความหวังใหม่ๆมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตการพัฒนาที่ดีในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่ชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับจะได้เขาเรียกว่าเหมือนหลุดพ้นจากวิบากกรรมกับความรู้สึกกับอะไรที่ไม่ถูกเติมเต็มกำลังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเนื่องจากคำพยากรณ์นี้คือ 15 ถึง 31 มีนาคมใช่ไหมครับแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายนะครับในวันที่ 31 พอดีเลยก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคมก็คือในคลิปหน้าอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีกว่านี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะแล้วนะครับได้พระธาตุของตนด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดินนะครับและ ได้โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภที่เป็นราศีธาตุดินกลางธาตุจึงได้เป็นอาศีติธาตุดินด้วยนะครับดังนั้นก็จะทำให้เกิดการเป็นพระธาตุของความมั่นคงที่ดีเนาะถึงพระฤหัสบดีจะไม่ได้ตำแหน่งแต่ได้พระธาตุของตัวเองคือความมั่นคงความหนักแน่นการเจริญเติบโตการพัฒนาครรลองชีวิตความสุขความสมหวังกำลังจะมาสำหรับชาวกันย์ความรักกำลังจะลงตัวได้ไปในทิศทางที่ดีบอกเลยว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างเด่นและก็ปังอยู่มากๆเลยแต่นิดนึงนะครับยังมีดาวราหูที่ยังทับกับในเรือนของความรักอยู่ก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังดีส่วนดีเสียก็คงต้อง พยายามปรับแล้วก็วางทุกอย่างให้มันได้แล้วทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นที่เรามาดูกันนะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณคือไพ่9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่คุณเองนะครับค่อนข้างที่อาจจะดูหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นหรือหันมามีความรู้สึกที่มันเป็นแบบ การที่เราอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับกลับมาปลอบประโลมตัวเองกลับมาทำความเข้าใจกลับมาเรียนรู้กลับมาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเก้าถ้วยเนี่ยบอกเลยว่าอยู่คนเดียวชาวกันก็อยู่ได้นะครับแต่รู้อยู่ว่าเราต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่หมายถึงว่า มันทำให้เราลดภาวะความอยากความรู้สึกที่เราอยากจะมีแบบคู่ครองอยากจะมีคนรักแบบตัวติดกันเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันน้อยลงนะครับคือเราทำใจได้เยอะแล้วแหละเพราะว่าเราเคยเจ็บปวดหรือเราเคยผ่านกับปัญหามาในอดีตนะครับเพราะว่าช่วงที่พระฤหัสตกในเรือนมรณะเนี่ยประมาณสัก1ปีเนี่ยมันทำให้ชาวกันได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้เห็นสัจธรรมของความสัมพันธ์นะครับมากขึ้นมันเลยทำให้เราพอใจในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็รู้สึกสบายดีแต่ไม่ได้แนะนำให้คุณอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้แนะนำว่าคุณจะต้องอยู่คนเดียวแค่หมายความว่าอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขดีไม่ได้คาดหวังกับอนาคตจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นการปล่อยวางที่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าความรู้สึกกับในเรื่องของการที่ตัวเราเองเนี่ยนะ เคยมีปัญหาเคยแบกรับเคยมีความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เราต้องการที่จะประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะให้มันเติบโตมันพัฒนาดูเหมือนเขาจะค่อนข้างกลับมามีความรู้สึกที่ใส่ใจกับเราได้ดีขึ้นนะครับมีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นหนึ่งถ้วยคือการเปิดรับเปิดกว้างเปิดใจสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เรา มีความรู้สึกที่พอใจในสิ่งที่เราเป็นเราก็เริ่มเปิดใจเราก็เริ่มยอมรับกับสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องการสิ่งต่างๆนั้นเติมเต็มกับพลังงานกับสิ่งที่ดีแล้วก็เติบโตพัฒนาไปข้างหน้ามันทำให้เรามีเสน่ห์มันทำให้เราดูดีมันทำให้เรามีคุณค่ามันทำให้เรามีความรู้สึกรับพลังงานบวกแบบเต็มที่นะครับมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวมันก็จะทำให้เรานั้นปลดปล่อยในสิ่งที่เรานั้นจองจำตัวเองเอาไว้นะครับมันก็เลยทำให้มีไพ่ The Fool เกิดขึ้น The Fool เนี่ยบอกเลยนะครับว่า มันเป็นไพ่ของการที่เราไม่ยึดอะไรนะครับมากจนเกินไปปล่อยวางนะครับแล้วก็ไม่ตีกรอบไม่ล้อมกรอบเพราะว่า The Fool เนี่ยความหมายของ keyword ของ The Fool คือ Freedom มันคืออิสระมันหมายถึงชาวกันลัคนากันเป็นอิสระต่อใจของตัวเองไม่ได้แบบเหมือนอยากจะผูกมัดผูกติดเขาตลอดเวลาเหมือนกับสมัยก่อนนะครับคือจริงๆอ่ะมันก็อยากเป็นคู่แต่ไม่ได้แบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะโหยหาขนาดนั้นน่ะเนาะเพราะเราผ่านอะไรที่มันเป็นแบบประสบการณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆมามากพอละเราเลยมีความรู้สึกว่าเราชิลละเราปล่อยวางได้ละเรารู้สึกว่าเรารักตัวเองแล้วมันมีคุณค่ามากกว่าการที่เราจะไปตามมากกว่าการที่เราจะไปยื้อยุดฉุดกระชากหรือไปแย่งกับใครอะไรยังไงเราไม่มีเวนั้นเข้ามาในความคิดของเรา แบบเหมือนสมัยก่อนแล้วเราทำใจได้มากขึ้นแล้วเราตัดในหลายๆอย่างออกจากชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นไพ่ Death นะครับ Death เนี่ยแปลว่าการ delete นะครับ delete ทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานลบก็ได้ delete ในเรื่องของ พลังงานที่มันเป็น toxic นะครับหรือ delete ในเรื่องของสิ่งที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตของคุณนะออกไปได้ในหลายๆส่วนมันทำให้เรามีความรู้สึก happy ขึ้นมันทำให้เรารู้สึกเปิดใจมันทำให้เรารู้สึกว่าเบาสบายตัวมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากมายถามว่ายังอยากมีความรักไหมอยากแต่ไม่ได้แบบว่าเหมือนจะต้องไขว่คว้ากระเสือกกระสนเหมือนแต่ก่อนที่เราจะต้องตามต้องอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้เราเริ่มรู้สึกปล่อยวางได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีและมีคุณค่ามากๆเลยนะกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะเราได้เจริญนะครับในเรื่องของภาวะสติความคิดของเราได้ดีขึ้นไพ่ The Hierophant มา The Hierophant เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะศึกษาเข้าใจเรียนรู้ปรับอะไรได้ดีขึ้นเราถึงปล่อยวางได้ดีขึ้นและเราสามารถที่จะ control ในการที่จะอดทนรอคอยได้แทนที่เราจะแบกมันแบบเนี้ยแต่เรากลับปล่อยวางแล้วรอคอยอย่างมีความคิดรอคอยอย่างมีสติรอคอยอย่างมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดนะครับแล้วความสุขความสมหวังของคุณกำลังจะมาเพราะว่าเรากำลังจะมีข่าวดีสามถ้วยมันคือข่าวดีมันคือความสดใสมันคือความร่าเริงมันคือสิ่งดีๆที่คุณได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นสามเหรียญแปลว่าเขาอาจจะติดต่ออาจจะสื่อสารอาจจะให้โอกาสหรืออาจจะเหมือนกับ มีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาเรามากขึ้นมี passion ที่ดีกับเรามีความรู้สึกอยากจะติดต่ออยากจะแบบเข้าหาอยากจะแบบ มาอยู่ใกล้เราอยากจะ มาทำความรู้จักกับเราดีขึ้นอะไรมากเนี่ยมากขึ้นส่วนใครที่เขาเรียกว่าโสดจะฮอตมากขึ้นนะครับใครที่โสดจะฮอตมากขึ้นจะมีความรู้สึกมีแรงดึงดูดมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับจะมีแรงดึงดูดเข้าหาเรามากขึ้นนะครับมีคนมาชอบมาจีบมารักมาออกตัวแรงกับเรานะครับเราก็จะได้รับในลักษณะของการเริ่มต้นกับสิ่งดีๆที่มันมีการเติบโตและพัฒนาขึ้นไปส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีการศึกษาการเข้าใจการเรียนรู้กันมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการออกเดทกันนะครับหรือว่าการที่เราอาจจะได้ในเรื่องของข่าวดีคอมมิตเมนต์สิ่งต่างๆนะครับหรือบางคนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่มีความสุขความสมหวังความ happy 10ถ้วย10เหรียญมานะครับ10เหรียญมากับ3ถ้วยมาบางครั้งเราอาจจะมี หลักมีการลงหลักปักฐานการมีครอบครัวการมีความสุขการมีการพัฒนาสิ่งต่างๆที่มีความพร้อมความบริบูรณ์บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้อสังหาได้ในเรื่องของความมั่นคงกับความรักที่ดีงามนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของสิ่งที่ดีเพราะถ้าเกิดเรา control ทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอย่างราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะได้รับในเรื่องของโอกาสได้รับในเรื่องของความรู้สึกที่เราสามารถเคลียร์พลังงานเพราะเรานิ่งนะครับเราเงียบพอที่จะทำให้สยบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับและเราก็ให้อิสระในการตัดสินใจจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีอะไรดีๆเข้ามาให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีคอมมิตเมนต์มีงาน วิวาห์งาน สมรสนะครับหรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นในเรื่องของการสมรสอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็มั่นหมายกันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือการดูแลกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันที่ดีพอแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ขอบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนิดนึงเนาะเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินข้ามราศีไปที่ราศีภพเรือน สุภาเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับธรรมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงคันลองคลองธรรมชีวิตนะครับหรือคันลองชีวิตที่มีความสุขนะครับใครที่จะแต่งงานเนี่ยที่จะดูดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องดูภพสุภะด้วยนะครับว่าเราจะครองเรือนที่ดีไหมเราจะมีความสุขมากแค่ไหนเราต้องดูว่าภพสุภะของเรานั้นมีดาวที่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ